สวัสดีครับ ตอนนี้มีของเล่นใหม่ ผมมาอยู่ที่สิงคโปร์ครับ ที่สนามบินชางงี เรามาเจอสิ่งที่เรียกว่า Social Tree ครับ Social Tree นี้นั้นเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่ทางสนามบินสิงคโปร์นั้นสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างบันทึกความทรงจำที่ดีในการมาเยี่ยมเยือนสิงคโปร์ครับ โดยที่ ทุกคนสามารถจะถ่ายรูป แล้วก็บันทึกภาพ บันทึกวิดีโอนะครับ ส่งขึ้นบน Social Tree แห่งนี้หรือต้นไม้แห่งสังคมแห่งนี้ครับ ต้นนี้ครับ เรามาดูกันนะครับขั้นตอนมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากตรงนี้ครับ แล้วก็ปุ่ม Take Photo ระบบก็จะทำการเปลี่ยนภาพนี้ออกมานะครับ ให้เราเลือก ครับ Take a Photo มีให้เลือกระหว่าง Take a Photo กับ Retrieve your past photo ก็คือดึงภาพที่เคยมีอยู่แล้วกลับมานั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ past photo ครับ Go เอาละครับ เห็นภาพของผมแล้วนะฮะ เราจะเลือกว่าเราจะทำอะไรต่อไปจากนั้นนะครับ เราก็สามารถเลือกเฟรมด้านล่างนี้ครับ มันจะมีเฟรมให้เลือก ว่าจะเฟรมแบบไหน นะครับ เพื่อความง่ายผมจะเลือกเฟรมนี้ครับ เลือกเฟรมนี้นะครับ โอเค จะเห็นว่า background จะขึ้นมาแล้วครับ background จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เห็นขึ้นมาแบบนี้เลย จากนั้นเราก็กดปุ่ม Take a Photo แล้วก็ถอยหลังมาครับ แล้วมองกล้อง 1 2 3นะครับ มันจะบันทึกภาพขึ้นมาแบบนี้ เพื่อตกแต่งภาพก็ได้นะครับด้วยคำสั่งพวกนี้ครับ มันมีเฟรมคำสั่ง brush คำสั่ง text ต่างๆเพื่อป้อนข้อความ นะครับ หรือคุณจะเลือกอื่นๆอะไรก็ได้ในการตกแต่งภาพ เนื่องจากว่าไม่มีความรู้นี่มากนะครับ เอาว่าเล่นเลยละกัน ต้องมาทำการไปสู่ next step ครับ กดปุ่ม next step ตรงนี้ นะครับ อย่างนี้นะครับไม่ถามว่าเราจะไปแชร์ที่ Facebook อีเมล หรือว่าอย่างไรนะครับ ผมขออนุญาต ไปโพสต์ไปที่อีเมล ของผมแล้วกันนะครับ แล้วก็ป้อนอีเมล address ที่ต้องการป้อนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคครับ ส่งเรียบร้อยครับ มันจะไปที่อีเมลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับแชร์ไปที่ Facebook ก็ได้นะครับ ก็แตะเข้าไปที่ Facebook แบบนี้ เราก็ต้อง allow ครับ ยอมให้เข้า Facebook เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรานะครับ จากนั้นก็จะป้อนรหัสผ่านต่างๆนะครับ ก็ขออนุญาตย้อนกลับไปที่เดิมนะครับ จากนั้นเราก็มาต้องการให้มันโชว์ไปขึ้นต้นไม้นะครับ กดพบให้กด next step ต่อไปครับ ปาบเข้าไป นะครับวันนี้แค่ถามว่าเราต้องการจะ flick คือเราจะเอาภาพเราขึ้นไปบนต้นไม้ของสังคมแห่งนี้หรือไม่กดปุ่ม yes ภาพที่เห็นนะครับ มันกำลังไปแล้วครับ มันกำลังจะไปแล้วครับ เราก็กดปุ่มนี้นะครับ flick to the social tree ไปแล้วครับ ภาพก็กำลังขึ้นไป นะครับรอสักครู่ครับเรากดปุ่ม next step อีกทีนึงนะครับ เปิดไปเนี่ยครับไปแล้วครับ ส่งขึ้นไปเรียบร้อยนะครับเขาจะบอกว่าเราหวังว่าเราจะชอบสิ่งที่มันเกิดขึ้นในคราวนี้นะครับภาพของผมขึ้นไปแล้วครับ นะครับภาพที่ผมทำไปขึ้นไปแล้วครับเมื่อสักครู่ที่ผมเลือกเอาไว้ ภาพนี้จะปรากฏอยู่ต้นไม้ที่นี่แหละครับ เราผมบอกว่าเราเคยมาที่นี่ จะว่าไปแล้วก็เป็นหลักฐานชิ้นดีแหละครับในการที่จะบอกว่าเรามาที่สิงคโปร์จริงหรือไม่จริง ขอบคุณและสวัสดีครับ